ริญพรอาตมาภาพพระอธิการเจริญสันตจิตโต จะได้มาทำสื่อ การเรียนรู้ในวิชาการผลิตสื่อการเรียนรู้ วันนี้จะได้มาทำสื่อเกี่ยวกับการทำโกยดอกไม้ ซึ่งเป็น อีกสื่อหนึ่งในวิชาการผลิตสื่อการเรียนรู้ วันนี้จะได้มาทำโกยดอกไม้ ในการผลิตสื่อการทำโกยดอกไม้นั้น วัสดุที่ใช้ที่สำคัญที่สุดก็คือใบตองก็คือใบกล้วย อันนี้ก็คือต้นกล้วย เราจะเอาใบตองนี้มาทำโกยดอกไม้ อันดับแรกเราก็ต้องตัดใบกล้วยก่อน เมื่อเราได้ใบตองมาเสร็จแล้วเราก็ทำการ แหกใบตอง เราก็ได้ใบตองแบบนี้ ในเมื่อเราได้ใบตองแบบนี้แล้วเราก็เอามา ทำโกยเป็นขั้นตอนต่อไป เมื่อเราได้ใบตองมาแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำโกย ก็คือเราจะ นำใบตองมาฉีกให้ได้พอประมาณ เราอยากให้โกยดอกไม้นั้นแข็งเราก็ต้องเอาใบตอง สัก รองกันสักสองชั้น แล้วก็จับด้านใดด้านหนึ่งมุมด้านใดด้านหนึ่งของใบตองในลักษณะนี้แล้วก็ม้วนเข้าหากัน แล้วเราก็เย็บ ไม้เย็บใบตองตรง ข้างกลวยดอกไม้นี้ให้มันติดกัน ไม่ให้มันขี้ออกจากกันก็ได้ลักษณะแบบนี้ เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ เอากรรไกรมาตัด ขอบของใบกลวยให้มันมี ลักษณะเท่ากันแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อเราได้โกยลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะทำกลีบของโกยดอกไม้ก็คือฉีกใบตอง ลักษณะแบบนี้แล้วก็พับ เป็นกลีบ วิธีการพับก็พับครึ่งแล้วก็พับ มาให้ตรงกันแบบนี้ ก็จะพับไป แล้วก็ พลิกมาก็ได้ลักษณะแบบนี้ ในเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะนำมาเย็บ ที่ขอบ กรวยที่เราเตรียมไว้ เราจะทำกีบแบบนี้ประมาณ สัก4กีบหรือว่า5กีบก็แล้วแต่ขนาดของกรวยดอกไม้ จะได้รูปลักษณะแบบนี้ แล้วก็นำมาเย็บ ให้ได้พร้อมกัน เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วก็จะกรวยดอกไม้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็นำดอกไม้ ที่เราเตรียมไว้มีดอกไม้ธูปเทียนและก็ข้าวตอกที่เราเตรียมไว้ ก็นำมาจัดในกรวยดอกไม้ให้ สวยงาม ตามความประสงค์ของเรา เราจะเอาดอกอะไรใส่ก็ได้ เราจะต้องมี ธูป3ดอก แล้วก็เทียน2เล่ม แล้วก็มีข้าวตอกด้วย ก็เป็นอันว่าการทำกรวยดอกไม้ สื่อของการเรียนรู้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอเจริญพร